สบู่มาฟอกแล้วทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ ฟอกสบู่ตามตรงไหนบ้างฟอกแต่พุงอย่างเดียวแล้วก็อาบเลย ฟอกตรงไหนบ้าง ฟอกตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงเท้าฟอกไปถูตามซอกและทำยังไงต่อ ราดน้ำลงไปแล้วเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ฮะ เช็ดตัว บางคนเนี่ยมีวิธีการอาบน้ำไม่เหมือนกันเลย ทีนี้มาดูวิธีการอาบน้ำของคุณครูต้องอาบยังไงนะคะ ขั้นแรกดูภาพนี้เขากำลังทำอะไรคะ อันนี้เขาอาบน้ำโดยใช้อะไรคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้อะไร ขันขั้นแรกก็คือ รดน้ำหรือว่าราดน้ำให้ทั่วตัวแล้วใช้มือถูให้ทั่วน้ำจะได้ซึมลงผิวหนังนะคะและราดน้ำก่อนขั้นแรกเพื่อล้าง ฝุ่นละอองก่อนจากนั้นทำอะไรต่อมาดูพี่เขา ทำอะไรคะ ขั้นต่อมาต้องฟอกสบู่ให้ทั่วตัวแล้วใช้ฝ้า โทษค่ะ ใช้ผ้าหรือว่าฟองน้ำเด็กๆรู้จักฟองน้ำไหมคะ ไม่ใช่ฟองน้ำที่ล้างจานนะคะ ฟองน้ำขัดตัว มีใครใช้ไม่ใช้ฟองน้ำบ้างเวลาอาบน้ำ ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าการใช้ฟองน้ำเนี่ยจะช่วยขัดอะไรออกได้หมด ขัดขี้ไคลหรือว่าสิ่งสกปรกออกได้หมดนะคะ ขั้นนี้ก็คือฟอกสบู่แล้วก็ใช้ฟองน้ำขัดถูตัวให้ทั่วไม่ใช่ว่าถูพุงอย่างเดียวข้างล่างแขนขาอะไรไม่ถูเลยนะคะ ถูไปเลยค่ะตั้งแต่อาจจะใช้ซอกหูเอ๊ะตรงไหนคือซอกหู แล้วหลังใบหูขัดหรือเปล่า ทำท่าไปเลยค่ะจับตรงซอกหู ถูไป ถูทั้งสองข้างเวลาอาบน้ำ เสร็จแล้วก็ไปถูที่คอ เงยคอขึ้นบางทีบางคนเงยหน้าขึ้นมาก็จะมีเป็นเส้นเส้นเส้นสีดำๆ เขาเรียกว่าอะไร ที่ใครเวลาอาบน้ำเนี่ยต้องถูออกให้หมดถูเร็วถูคอ ถู เสร็จแล้วก็ ไปถูตามซอกรักแร้ รักแร้อยู่ตรงไหนใช้ฟองน้ำขัดไปทั้งสองข้าง <laughs> เสร็จแล้วก็ถูลงไปถูลงไปถูลงไป ไม่ต้องจับแล้ว ทีนี้ข้างล่างเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำความสะอาดอะไรบ้าง วันวันหนึ่งเราเข้าห้องน้ำปัสสาวะอุจจาระเราก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะคะเวลาอาบน้ำฟอกสบู่ลงไปเลยขัดถูให้สะอาดจากนั้นก็ อาบน้ำขัดถูขาตามซอกแขนขาและที่สำคัญก็คือตามง่ามเท้าหรือว่าซอกเท้านะคะขัดให้สะอาดสะอาดเลยสุดท้ายก็จบที่ฝ่าเท้าของเราที่คุณครูบอกใช้แปรงสีฟันเก่าๆหรือว่าแปรง ขัดตัวขัดถูฝ่าเท้าไปหลังจากนั้นฟอกสบู่เสร็จแล้วทำอะไรต่อ พี่เขาทำยังไงต่อคะ ราดน้ำเพื่อล้างอะไรออก ฟองสบู่ออกให้จนสะอาดไม่ใช่ว่า ฟอกสบู่หรือว่าครีมอาบน้ำซะเต็มเลยแต่พอราดน้ำเนี่ยราดขันเดียวเป็นไงฟองสบู่ยังติดอยู่เราสังเกตได้ง่าย ถ้าสบู่ยังไม่หมดพอถูๆตัวจะรู้สึกยังไงคะ เหนียวเหนียวหรือว่าลื่นๆเวลา ใช่ค่ะมันจะลื่นแล้วก็เวลาล้างไม่หมดฟองมันก็จะติดอยู่ที่ตัวเราเราก็จะรู้สึกไม่สบายตัวได้นะคะอ้าวล้างน้ำสบู่ออกให้หมดเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อคะ อ้าวใช้ผ้าขนหนูหรือว่าผ้าเช็ดตัวที่สะอาดเช็ดตัวนักเรียนให้แห้งนะคะอันนี้เป็นการจบการอาบน้ำยากไหมเอ่ย เด็กๆทำเองได้ไหมคะ เคยอาบน้ำกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ อาบกับใคร อาบคนเดียวที่ประเทศญี่ปุ่น เขาจะให้เด็กๆเนี่ยอาบน้ำกับคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเป็นการศึกษาว่า นักเรียนอาจจะสงสัยว่าอวัยวะของเราเนี่ยทำความสะอาดยังไงบางทีเราก็อาจจะอาบกับคุณพ่อคุณแม่ได้เพื่อเราจะได้เรียนรู้ร่างกายของเราไปด้วยนะคะต่อมาอาบน้ำเสร็จแล้ว ทีนี้มาในเรื่องของการทำอะไรคะ อ่านช่วยกันอ่านการสระผม การสระผมทำยังไง การสระผมก็คือการกำจัดสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บนเส้นผมและหนังศีรษะ ซึ่งเด็กๆควรจะสระผมอย่างน้อย สัปดาห์ละ2 ครั้งนะคะ สระทุกวันเนี่ยอาจจะเกรงว่าหนังศีรษะจะแห้งได้นะคะอาจจะ ถ้าสระก็สระได้แต่ควรจะสระอย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้ง ทีนี้ มาดูหลักปฏิบัติในการสระผมกันนะคะ หนึ่งคือ เวลาเด็กๆสระผมต้องทำยังไงก่อน ราดน้ำให้เส้นผมเปียกทั่วศีรษะก่อนนะคะหลังจากนั้นทำยังไงต่อ เทแชมพูใส่ฝ่ามือมีใครเทแชมพูใส่หัวเลยมีไหมคะ ไม่มีเราต้องเทแชมพูใส่ฝ่ามือเราก่อนแล้วก็ถูให้เกิดฟองนิดหน่อยแล้วก็เอาไปชโลมที่ศีรษะของเราแล้วก็นวดให้เบาๆมีใครเกาเกาเกาไหมคะ ใช้เล็บเนี่ยเกาเกาเกาหนังศีรษะตัวเองเลย เราไม่ควรจะใช้เล็บเกานะคะใช้วิธีนวดนวดนะคะนวดให้ทั่วศีรษะนะคะถ้าเกาเนี่ยศีรษะอาจจะเกิดเป็นแผลถลอกได้แล้วสารเคมีที่อยู่ในแชมพูเนี่ยอาจจะซึมไปตามผิวหนังของเราได้ง่ายนะคะ เป็นการสะสมสารพิษในศีรษะเราได้อีก ต่อมา ใช้น้ำยาโทษค่ะ หนึ่งฤทัยคะ ใช้น้ำล้างแชมพูออกให้สะอาดนะคะหลังจากนั้นเราก็ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดผมให้แห้ง การสระผมยากไหมเอ่ย สระเองได้ไหมคะ ผู้หญิงเนี่ยต้องรักษาผมให้สะอาดสะอาดหน่อยเพราะว่าผมของเด็กผู้หญิงเป็นยังไงคะ ยาวและผมยาวเนี่ยเราต้องดูแลรักษา ให้พิถีพิถันกว่าเด็กผู้ชายเพราะบางทีเด็กผู้ชายเขาผมสั้นกว่าเราอาจจะสกปรกน้อยกว่าแต่ถ้าเด็กผู้ชาย นานๆทีสระผมครั้งก็ไม่ได้เพราะอาจจะมีพวก อะไรเอ่ย ขี้ไคลหรือว่ารังแค สิ่งสกปรกทั้งหลายเกาะตามเส้นผมก็ควรจะทำความสะอาดให้บ่อยๆนะคะ ทีนี้ คุณครูมีใบกิจกรรมให้เด็กๆทำ ในห้อง ต้นทางหนูรับ